Peng apa saat ni tu dulu damai di Putih duk cuba berapa kali nak minta we keluar undang-undang ธนาคาร Islam ni untuk nak kita boleh tunaikan hukum-hukum Tuhan saat itu. Tetapi supaya kata dia bukan mudah. Kerana orang kita, orang Islam kita jadi wakil rakyat berapa orang dah. Dia kena pakai tangan ramai tu, tangan orang lain. Kalau dia tak sokong, dia tak boleh jadi. Tapi apabila kehendak Tuhan dia nak berjadi, dia jadi. Sebab tu selepas pada tu, pada tahun 2545 saat itu, bermolek kerajaan hak Thaksin saat itu, dia sokong. Dia sokong, bermolek kita duduk dalam parti dia saat itu, keluar undang-undang bank Islam, barulah bank ni keluar. Nah, tapi apa keluar dah saat itu, kita sendiri kita tak ada masuk ganggu. Kerana kita nak tunjuk kebersihan orang kita saat itu, kita buat bukan untuk kita, kita buat untuk orang ramai. Kita tak pergi ganggu, kita lepas kepada orang panggil กระทรวงการคลัง cara habak ni. Nah, maka sekarang dia keceknya apabila situ bicara saat itu, apa terjadi? Apa terjadi? Nah, ni dia cara hubung lagi. Tapi nak ayat kata dalam bank Islam ni dia ada dua yang tak serupa orang, dia ada dua board. Satu board bawah, sepuluh board lain-lain. ธนาคาร lain-lain. Nah, hak รัฐวิสาหกิจ. Tapi hak Islam ni ada pula satu board, board คณะกรรมการ Islam nak bercara habak hukum-hukum Islam apabila orang nak pinjam duit, nak pergi buat gapo saat itu, ada gapo gelidah dengan hukum Tuhan ke tak. Kalau barang tu gelidah, nah, barang tu haram. Buat saat itu, buat Islam saat itu, ia akan beri fikir kata barang ni tak boleh buat. Tapi kita nak faham, buat Islam saat itu, ia bukan orang ada kuasa. Ia sekadar wi kena ke. Nah, maka kalau orang yang ada kuasa tu, ketua besar tu, dia nak mengikut turut dia. Buat Islam pun buat gapo tak boleh juga. Dan kalau dia tak ambil buku ni pergi minta kenapa ke, buat Islam ni tu, nak buat gapo tak boleh juga. Kita duk kecek khas pada tu saat ni dah. We kita faham di situ. แล้วก็เมื่อกี้ตอบคำถามว่า
คำถามเมื่อสักครู่นี้
เรียกรายการอย่างนี้นะครับผมว่าคงจะถูกใจพี่น้องมุสลิม
ค่ะ
ก็พยายาม
นะเพราะว่ามีทั้งภาษาไทยมีทั้งภาษามาลายูนะเป็นการสื่อสารในเชิงอัตลักษณ์
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอาหรับมาด้วยนะคะ
การนับถือกัน ครับ ครับ
วันนี้เราคุยสนทนาแบบกันเองนะ
ครับ
ค่ะ
มันสนุกดี
ค่ะก็มา
ครับ
การสนทนาควรจะเป็นอย่างนี้นะมีการคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
ต่อที่ ค่ะ ที่คำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าอะไรนะผม
ว่าเป็นผู้จัดตั้งมาแล้วนี่นะคะหลังจากที่ธนาคารอิสลามเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย ได้ตรงตามใจของชาวมุสลิมทั่วโลกไหมคะหรือว่าในประเทศไหมคะธนาคารอิสลามในขณะนี้ค่ะ
อันนี้มันเป็น คำถามที่ดีเนี่ยพูดถึง ในตอนหลังๆ เนื่องจากว่าผู้บริหาร ธนาคารอิสลามมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงตาม
ค่ะ
รัฐบาลที่เปลี่ยน
บาน ค่ะ
พอดีรัฐบาลในประเทศไทยนี่มันเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนบ่อยไม่ครบเทอมอะไรทำนองนี้นะครับมันเลยทำให้
ไม่เคยครบเทอม <laughs> ค่ะ
ผู้บริหาร ที่มีโดยเฉพาะผู้มีอำนาจผู้บริหารที่มีอำนาจเนี่ยระดับสูงๆเนี่ยในธนาคารเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าบอร์ดไม่ว่า
ค่ะ
MD อะไรทำนองนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลางานเลยไม่ต่อเนื่อง นะครับไม่ต่อเนื่องหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีได้คนที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
นะ
ซึ่งปัญหามีทุกองค์กรแบบนี้
ทุกองค์กร
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับธนาคารอิสลามนี่มันมีความสำคัญมาก
ค่ะ
อย่างเช่นว่าถ้าได้คนที่ไม่เหมาะสมอย่างที่ผมว่าเนี่ยอย่าลืมว่าธนาคารอิสลามมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องการผู้บริหารระดับสูงที่มีอำนาจโดยเฉพาะถึงขั้นอนุมัตินั้นเป็นคนที่รู้หลักการอิสลาม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลานี่ค่อนข้างไม่
นี่คือจุดบอด
มี อันนี้คือจุดบอด
ค่ะ
แล้วก็ เวลาอนุมัติอะไรเนี่ย นะฮะเชื่อว่านะ ไม่ค่อยไปขอคำปรึกษาจากบอร์ดอิสลาม
ค่ะ
เพราะว่า หลายอย่างที่อนุมัติเนี่ย มันขัดหรือแย้งกับหลักการ แล้วมันก็มีรายงานอยู่เหมือนกันว่าไม่เคยปรากฏว่า มีหลักการศาสนา ได้ระบุอะไรเลยก็แสดงว่าไม่มีการปรึกษาหารือผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหา นะฮะ
มันก็เลยกระทบกับเรื่องความเชื่อถือ
ค่ะ
ความเชื่อถือที่ความเชื่อมั่นของมุสลิมเหมือนกันนะ
ใช่
นะคะ
จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าถ้าใครที่ติดตามมาเนี่ยถ้าใครติดตามเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าการบริหารตอนหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะเบี่ยงเบนไปตามเจตนารมณ์เดิมที่ก่อตั้งธนาคารอิสลาม
ค่ะ
เพราะว่าเจตนารมณ์เดิมนั้นเราต้องการให้ธนาคารอิสลามนั้นรับใช้ระบบอิสลาม
ค่ะ
นะแต่ไปไปมามานี่ค่อนข้างจะเบี่ยงเบน
เป็นพาณิชย์ธรรมดาทั่วไป
อะไรทำนองนี้มันถ้าพูดถึงเสมือนหนึ่ง เปลี่ยนชื่อคำว่าดอกเบี้ยเป็นอย่างอื่น
ค่ะ
อะไรซึ่งมันไม่ใช่แล้วล่ะใช่ไหมฮะไอ้คำว่ามุดารอบะห์อะไรต่ออะไรที่ว่ารับฝากเพื่อการลงทุนอะไรของแบบอิสลามนี่แทบไม่มี
ค่ะ อืม
นะฮะ อันนี้คือความ มันเบี่ยงเบนไปอย่างชนิดนะมันชนิดอย่างมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ
แทบจะหนังคนละม้วนกันเลยทีเดียว
ไอ้คนที่ติดตามเป็นห่วงก็มีความรู้สึกผมเองก็มีความรู้สึกแต่พอดีผมเองกำลังหลังนึกกลุ่มผมเนี่ย ค่อนข้างไม่ได้อยู่ในสภา
ค่ะ
คือหมายความว่าไม่มีอะไรที่มีตำแหน่งที่พอที่จะพูดคุยได้
ค่ะ
ก็เลยได้แต่มองตาปริบๆนะฮะก็คงลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะในเรื่องนี้นะคะกับการบริหารงานที่ไม่ได้ผ่านการปรึกษาจากบอร์ดอิสลามเนี่ยส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องอิสลามอย่างไรบ้างคะกับธนาคารแห่งนี้
ครับเนี่ยตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ว่าเป็นจุดสำคัญเพราะเหตุว่า พี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความไว้วางใจกับคณะกรรมการที่เรียกชาริอะห์
คือคาดหวังเลย ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่นี่พอเวลา ไอการประกอบการเนี่ยนะครับออกไปแล้วก็มันไม่แน่ใจไม่มีคำตอบชัดเจนอย่างกรณีผลประโยชน์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อธิบายไม่ชัดเจนว่ามีที่มาที่ไปยังอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยแยกไม่ออกอ้าวแล้วมันต่างกับดอกเบี้ยยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลาคิดผลเรื่องผลประโยชน์ตอบแทนนะครับก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขอยู่ด้วยอันนี้นี่เป็นประเด็นนั่นเอง และที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือว่า เมื่อธนาคารอิสลามได้มีการขยายกิจการ พูดง่ายๆมันมีสาขาเพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องรับพนักงานเข้ามาแยะ แต่นี้พนักงานที่เข้ามาเนี่ยครับโอเคนะทั้งชีวิตเขาชินอยู่กับเรื่อง ของระบบการเงินที่มีดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นพอมาเจอระบบการเงินที่มีดอกเบี้ยในเวลาชาวบ้านก็ตอบสอบถามเรื่องก็อธิบายลำบากเหมือนกันอธิบายไม่ถูกนะดีไม่ดีก็พูดหลุดออกไปเป็นดอกเบี้ยบ้างอะไรบ้างต่างๆหรือบางทีก็ อธิบายเขาไม่ได้ก็บอกนั่นมันคล้ายๆกับดอกเบี้ยอ้าวเป็นงี้ไป
ค่ะ
อะไรนนี้มันก็เลยทำให้เกิดความสับสน เพราะนั้นอย่างที่คุณมุกพูดเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือว่านอกจากในระดับบริหาร นะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในระบบของธนาคารอิสลามเนี่ยหรือการเงินอิสลามเนี่ยนะครับเนี่ยในระดับพนักงานเจ้าหน้าที่นี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน นะ คนเข้าใจว่าพนักงานของธนาคารอิสลามนั้นส่วนคงจะเป็นมุสลิมทั้งหมดละมั้ง
ไม่จริงนะคะไม่จริงเลยค่ะ
ไม่ใช่เลย นะครับพอถึงปัจจุบันนี่มีมุสลิมที่เป็นพนักงานประมาณ 30%
มีหลากหลายศาสนามากเลยนะคะ
นอกนั้น
ก็ทั่วไปนะคะ
ก็ไม่ใช่มุสลิม นะ
ค่ะ
มีทั้งคริสต์มีทั้งพุทธมีต่างๆนะนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่า จะนับถือศาสนาใดก็ตามเมื่อเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานของธนาคารอิสลามก็ต้องเข้าใจหลักของการเงินอิสลาม
คือเขาไม่มีการส่งพนักงานไปอบรมในเรื่องของหลักเหล่านี้ก่อนที่จะ
ก็มีอบรมเหมือนกันนะผมก็เคยเข้าไปอบรมบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่เข้ม
รับเข้ามาทำงานเหรอคะ ค่ะ ไม่
<laughs> นะไม่เข้มข้น
ค่ะ คือถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือไม่ได้นำพาอะไรประมาณนี้นะคะถามว่าในเรื่องของธนาคารอิสลามในปัจจุบันนี้นะคะทำไมเราไม่เอาแม่แบบมาจากประเทศอิสลามอย่างเช่นอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียเข้ามาปรับใช้ล่ะคะ
เต็มที่ ครับ ครับ ตรงจุดนี้ก็ได้ทราบว่าเขา
อันนี้
ค่ะ
ใช้มาเลเซียเหมือนกันไปซื้อ
คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราอยากตั้งแต่แรกที่ธนาคารอิสลามคลอด
ไฮเทคมา
ค่ะ
ก็บอกแล้วพวกเราเนี่ยไม่เข้าไปยุ่ง
ค่ะ
เพราะอยากแสดงความบริสุทธิ์ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมยังคาดหวังแต่แรกว่าถ้าเราขาดผู้ชำนาญในการบริหารเราอาจจะไปต้องจ้างชาวต่างประเทศจากมาเลเซียอะไรก็ดีที่ประกอบธุรกรรมแบงก์อิสลามในประเทศเขามีความชำนาญและรู้ทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ
มาบริหารก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่า ทางผู้มีอำนาจก็คือกระทรวงการคลังคือหรือรัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจหรือใส่ใจในเรื่องนี้แบบ
เอาจริงเอาจัง
คือใช่ว่าพรรคไหนมาเป็นรัฐบาลก็เอาใครหยิบใครที่รู้จักมา
ตั้งไว้
ตั้งนี่คือปัญหานะและปัญหามันโดยเฉพาะ
ค่ะ มันการเมืองมากระทบกับในเรื่องธนาคาร
อะไรทำนองนี้เราจะไม่พูดถึงว่ามันจะมีความทุจริตหรือไม่ทุจริตแต่พูดถึงว่าความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
พอมันเป็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเลยถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือว่า มุสลิม ในประเทศ ขาดความมั่นใจเพราะเห็นว่าผู้บริหารระดับสูงไม่ใช่มุสลิม
ค่ะ
มุสลิมต่างประเทศไม่มีโอกาสเข้ามาร่วมเพราะกฎหมายปิดประตูข้าวมันแคบเกินกลายเป็นว่ามุสลิมทั้งประเทศและในประเทศไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้เพราะฉะนั้นธนาคารนี้ถ้าจะให้ก้าวหน้าต้องแก้กฎหมาย
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก่อนจะถึงจุดนั้นนะครับเพื่อให้เป็นรูปธรรมนิด
ต้องแก้กฎหมาย ครับ ครับ
ตั้งแต่เปิดธนาคารอิสลามประเทศไทยมาเนี่ย ยังไม่เคยมีมุสลิมเป็น MD สักคน
ก็นั่นน่ะเด็กเห็นไหม
นะมีแต่รักษาการตั้งแต่ปี 4 6มาเนี่ยนะ
ค่ะตั้งแต่ปี 45 45 46ค่ะ
45 46มาเนี่ยไม่มีเลยอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นรูปธรรมมาก หรืออย่างกับประธานธนาคารอิสลาม
ทั้งมีผู้มีความสามารถนะอย่างนพดลเตะหมาเนี่ย
ก็มี
เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีเนี่ย
ค่ะ
ดร.สมชายวิรุณผลจบดร.ทางเศรษฐศาสตร์
เนี่ย
ค่ะ
มาอีกหลายๆคนนะครับ
ไม่ใช่ ไม่อย่างคุณนพดลนี่นะเคยทำงานแบงก์อื่นมาแล้ว
ค่ะ
และจบทางด้าน ผู้บริหารแล้วก็มาทำงานธนาคารอิสลามด้วยความเสียสละแต่พอจะขอเป็น MD เพื่อนก็ตัดเสียอะไรทำนอง
อ๋อนะคะมันเป็นเรื่องของการเมืองที่ทำให้เจตนาดีนะคะของการจัดตั้งธนาคารอิสลามเนี่ยกับการเสียของใช้คำว่าเสียของนะคะและในวันนี้เนี่ยเรียกว่าพูดคุยกันมาพอสมควรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารอิสลามนะคะแต่ว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะคะติดตามต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราทั้ง3คนค่ะพร้อมกับทีมงานต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีอัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์